ครับวันนี้นะฮะอยู่กับนะฮะ LUFI นะฮะตัวใหม่นะครับกับรุ่นนะครับ LUFI X7 นะครับตัวนี้นะฮะมาในแพ็กเกจนะฮะกล่องสีดำสวยงามนะครับเดี๋ยวเราจะมา unbox นะครับแกะดูว่าข้างในมีอุปกรณ์อะไรมาให้บ้างนะครับผมมาไปดูกันเลย ข้างในก็จะมีกล่องแยกเป็น2กล่องอย่างนี้นะครับเรามาดูกล่องแรกกันก่อนเลย กล่องแรกครับ กล่องแรกเปิดมาก็จะเจอกับนี่เลยฮะพระเอกของเราครับผมตัวเกจครับ ดูฮะดูฮะนี่หน้าตาฮะอุ้ยกลับด้านนี่ฮะเป็นไง สวยงามครับสีดำนะครับกับตัดกับสีขาวนะครับที่เป็นตัวโลโก้หรือตัวปุ่ม interface ต่างๆหน้าจอนะครับและที่สำคัญฮะนี่ฮะมีไฟ shift light มาให้นะฮะไว้สำหรับแจ้งเตือนสถานะต่างๆนะครับเมื่อสถานะผิดปกติตัวนี้จะกระพริบนะครับผมไปดูกันเลยนี่ครับมีเกจครับ คู่มือการใช้งานครับผม ต่อมาฮะมีอะไรอีกกล่องนึงนะฮะมาดูกันสาย OBD2 เสียบเข้ากับ OBD2 ของรถนะครับแล้วก็ตัวนี้เชื่อมกับด้านหลังของเกจวัดนะครับผม ตัวฐานวางนะครับตัวนี้นะครับวางไว้กับคอนโซลหน้ารถตรงไหนตรงนั้นตรงนี้ตรงนู้นแล้วแต่เลยนะครับตัวนี้